มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ติ๊กทนไม่ไหวโพสต์ทันที จากกรณีเหตุสลายการชุมนุมทางการเมืองในพื้นที่แยกประทุมวันเมื่อค่ำวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ทำให้มีดาราศิลปินหลายๆคนออกมาแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงค่ะ โดยล่าสุดนะคะ ติ๊ก เจษฎาภรณ์นักแสดงชื่อดังได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า ไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงแบบที่เกิดขึ้นครับ และนี่คือโพสต์ดังกล่าวนะคะ ขอขอบคุณ ภาพจากติ๊ก เจษฎาภรณ์และขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ